เคยมาโชว์ลีลาในสารพันลั่นทุ่งบางเขนชนิดที่คนดูอึ้งในฝีมือนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องตีครูมืดเล่นได้หมดค่ะ โดยเฉพาะเพอร์คัชชันและกลองทอมที่เล่นเอาไว้กว่า 2,000 เพลง อย่างการเล่นโชว์ให้กับวงลูกทุ่งดังเพลินพรมแดน รวมดาวกระจาย แล้วก็เพลงฉันทนาที่รักค่ะ ดังมากๆถึงขั้นหนังสือพิมพ์พากันลงข่าวว่าเป็นมือเพอร์คัชชันคนแรกที่น่าจับตา ไปจนถึงเรื่องตีกลองทอมจนมือแตกก็เคยมาแล้วนะคะ ยังมีเพลงดังแห่งยุคค่ะอย่างสมองจนจนรวมถึงเป็นที่รู้จักในนามสมาชิกวงพลอยด้วย ในวันที่ป่วยมะเร็งแล้วค่ะ ครูมืดยังสู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นกลองทอมและเพอร์คัชชันรวมถึงสอนคนรุ่นใหม่ปั้นวงตัวเองด้วย จนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาที่เจอมรสุมหนักค่ะ จากอาการเส้นเลือดในสมองตีบ ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ร่างกายข้างขวาของครูมืดไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติแล้วก็พูดไม่ได้ รวมไปถึงความทรงจำหายไปบางส่วนด้วยค่ะ หลังจากนั้นอาการทรงๆมาตลอดนะคะ เพราะว่ามีโรคประจำตัวอีก ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน หัวใจรวมถึงความดัน ครอบครัวบอกว่าครูมืดมีอาการเบื่ออาหารค่ะ ไม่ค่อยกินข้าวกินยา ทางครอบครัวบอกว่าครูมืดหยุดหายใจเมื่อวานนี้ จึงรีบส่งโรงพยาบาลทันที แต่ว่าไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ โดยจะมีพิธีรดน้ำศพครูมืดไข่มุกวันพรุ่งนี้ค่ะ 29 ตุลาคม เวลาประมาณ 14 นาฬิกา และสวดพระอภิธรรมที่วัดนวลจันทร์ค่ะ